โลอะไรแบบโลผู้บ่าไทยแบบโลเลยมากเลยมักวะมากไปแม่ห้างไหมนี่ยังไม่ห้างลูกจะคนลูก4ี่เานี่ฮะเน่องวะไม่ห้างลูกลูกนึ่ง เมนบะเอ้ยงามกวัวงูเออายุจักปีนึ่งพีเอ้ยอายุสิบห้าปีมาแต่ละปีบึดนะดุยจาเลยเออเลมีข้าวกินบุมีข้าวกินบุมตลอดเลยคันบุมีข้าวกินแล้วเอายังกินบ่ะนี่ กินมันแมนบอมีต่มันทะเลกินยังไงเคยอดเข้าบอเ,เคยอดเข้าบอคันบูมีข้ากินเคยอดข่าเคบมีเขากินมันอกินมันและเออัอ๋อหานเก่งอไหมอ๋อคันบูมีอ่านแบวาคันบูมี Thank <laughs> you. Yes. Yeah. นีตอนนี้เมนเราก็พักพ่อนเนาะคุณล้งก็คือหลังจากที่เราเดียวเหาให้ตัวนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเหาก็พักพ่อนก่อนน้อยนึงเนาะเดี๋ยวเหาก็บสิปเฮ็ดตอนนี้อู้ตายเฮ้ยรับได้หมมืนางรับ้

เอาวีวีนะไรจะไปอยาปลับละฮะร่างายแต่แต่ไหนดโอ้ยห้แกร่างกายอะไรีเช้าเปิดลับปต่ก็โชว์การมองเน่าไปชิพากาไรเชมาหายได้เต็มมาแล้วอ่ะเต็มมากินอืมปัดจตีไก นี่ทุกคนตอนนี้เมนเขากับพักพรและน้องพี่น้องหลังจากที่เขาเกี่ยวหลังจากที่เขา,า,าเกี่ยวเขานะค็คือเด็ดฮอนแห่งมือนี้เนาะได้ต่ซองให้ตอนเช้าเนาะพี่น้องก็คือเขามาเบื้องตอนตอนเที่ยงเขาสิเฮีหยังกินเนาะพี่น้องกับน,น้อง เบิงนนกัมีตัวนี้แม็นเ้าพนนะักพอนเนาะมาสาวกำลังสีแตงกินเนาะพี่น้องนี่สีหายเศร้าๆนะนะแตงกินอเอ้ยส้มตำนาะพี่น้องทางนั้นกกเพราะเขาคือเด็กน้อยวันนี้เอา้าเอา้าเอ้อาเด็กน้อยว่ายเยตักใบไบท์น,นี่ตัวนี้แม่น้องดีน้องวีเนาะ ฟักมังหันตาุ่ละสโลกต้องยดอักใม่ชานีเก็บปรกันนานนะบโลไม่ก็้วล่ามาโอ้ผักแท้บางเดลยเดี๋ยวบาไปจับบลโลบ่นเราเอามัน น้องน้องบีก hmm, so mm ําลังฟักมักหุ่งนะพี่น้องนี่กะสิเฮ็ดส้มตําเนาะเหมาะกับบรรยากาศเบิ่งทางนี้กะกินมักยมเนาะตมักยมอยู่แซ่บบ่เอมแกเอมแกยเจ้านี่นนีก็คือ

จ้าจ้าจ้าอร่อยเพิ่นบูเคยกิ่นเราพี่น้องเพิ่อนทำว่าไนมันกินได้บ่อเนาะกินได้อะกี่เฮงเก๊ะกันเลี้ยโอเคไอหมาทุกลื่นเลยเขากินกุปปาได้ดูไหมนะอะไนะ มาคันบุญนะฮะฮาร์กอนไทยัหม <laughs> ักไนบุญมาก็อะีโอได้โลได้แบบโลผู้บ่าไทยแบบโลเลยมักมักวะมาก็

ตันนี้แม่กำลังเซลพืนเนาะว่าถ้ามีทุกน,นุ่มไทยไปบ่ามาจีบอีกอย่างพืนสนใจบอ่อยังแบบนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเราหันเป็นเป็นแม่ห้างเน,ะนาะนี่เป็นแม่ห้างไหมนี่แม่ห้าง,างาาลูกจะคนลูกจะคนลูกผู้หนึ่งแงเออเอ็มสี่เขฮะหน <c> ึ <oughs> <c oughs> <c oughs> ่งวะ เออ่าพึ่งงาเอว่าพึ่งานลือจังเลยฮะตาอืออ๋อซื้อตาอืออ๋อซื้อน้องตาอือน้องื้อน้องพี่น้องเท้าเออท้าตาอืออ๋อซื้อเท้าตาอือน้องตาอืนั่นแหละน้อพี่น้อง

ตะุกกี่ตะหมาอ,อะไรไปขันบุญน,นมไทยประจีบกี้มักมันไปกระกยาตะดุกเลยมกักไปตาไปตาเลิกกันแล้วอ,อ๋อเลิกกันแล้วเนาะพี่น้องก็คือเราเคยมีสามีแล้วแต่ว่าเราเลิกกันแล้วเนาะพี่น้องนี่อาศัยอยู่น้ำผัยเนืองจะไม่อดันตื่นเนาะเนืงนะอ,มอมนงมากอ,อ๋ออยู่น้ำอ้าย พี่น้องมีลูกหนึ่งคนอ๋อาก็คือกำลังฝากมังหงยองโบแลวเธอเนาะพี่น้องนี่ก็เลยถามเพิ่นก่อนเนาะว่าจังใดถ้ามีถุงนมไทยมาจีบอีกอย่างสนใจบบเพิ่นก็สนใจเนาะพายที่มักกันมาจีบได้เนาะเออไม่ห่างลูกลูกหนึ่งเมนบอก งำก็มุ้ยงามกว่็มุ้งเป็นอย่างคือเป็นอย่างเนาะเมนความเป็นอย่างดุนจำอีกยาสองปีเอาผัวกันสองปีแล้วน้องพี่น้องมาต่เบิกมาเนาะเบิกกันามาแล้วอายุใหม่เบิก์นะอายุจักปีตะได้

นึ่งเบียเอ้ยอันนั้นอายุ15ปีมาลูกจะเด้อายุจักปี7ปีอ๋อเด้เก่งอยู่เด้ล่ะเออ7ปีนี่อะเจ้าเอาผเจ้าเอาผตออายุจักปี บัามตะลลปีบึดนะดุยจาเอ้อไปมีข้าวกินบ่บ่มีข้าวกินบ่มีข้าวกินตลอดเลยคั่นบ่มีข้าวกินแล้วเอาหยังกินบัดนี้กินมันกินมันแม่นบ่อือมีตมันแหละกินยังแน่ เคยอดข้าวบ่เคยอดข้าวบ่คันบ่มีข้าวกินแล้เคยอดข้าวข้าวบมีข้าวกินมันอ่ากินมันแหละไก่ไก่ข้าวอ่าคันมีคนคนให้ข้าวได้เอาบ่คันมีคนอหาหันแกงแล้วไหมอ๋อคันบ่มี อันแบบว่าคันบูมีบูมีแบบว่าอาหารกินเนาะเออบูเมนคันบูมีแบบว่าข้าวกินเนาะก็คือเอาเอาแกงเนื้อไม้เนาะมาเอาเอาข้าหั่นใส่แกงเนื้อไม้เนาะพี่น้องก็คือกินกับแกงเนื้อไม้เนาะพี่น้องก็ประมาณนั้นเนาะพี่น้องก็คือบูมีเนาะอึดข้าวอึดน้ำเนาะบริเวณให้เฮ็ดหน้าบเฮ็ดบะเอ้ามันตัดไปได้ ตอ๋อเกิดเหตุให้เนาะพี่น้องโบมีหน้าเนาะเผื่นกะเลยโบเข้าใจเนาะพี่น้องน้องดีก็ต้องแบบว่าเว้าแบบภาษาลาวเนี่ยเลวก็เราทึ่งเนาะเพราะว่ายันแบบว่าคนเอฟซีที่ฟังกับยันโบเข้าใจขนาก็เลยต้องทามซับก ma ันเนาะพี่น้องนี่ก็เลยทาเพิ่นเนาะก็คือเดี๋ยวมือหน้าเนาะสิไปอันไปทายเบิ้งน้องเฮือนเพื่อนว่าสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องสภาพสิเป็นจจงไดเนาะพี่น้องก็คือ อาที่เห็นน่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นหันบุมีข้าวกินอีกอยังนะเบิ่งทางนี้กันหัวสีอิ๊ดซอเหยินหัวสีอิ๊ดซอเหยินวันนี้ทางนี้นะในเนาะมาคันบึนแบบอันเครื่องเก้านี่เอาบอเอาบ่อยากได้บ่เอาบ่มาคันกูยุ่นกรืองกุยญอินกครื่องอะไรเอ้อเครื่องทำอะไรนั่นดิอ๋อ เดี๋ยวมื่อหน้าเนาะถ้าน้องดีว่างๆน้องดีสิคัดเสื้อผ้าให้เพื่อนเนาะเพระาพระว่าเพื่อนว่าโบมีเนาะถ้าเพื่อนแบบบรังเกียดอีกอยังหันนะเพระาะว่าเฮากับโบมีคือกันแต่ว่าเฮากบับแบบคอร์ดิไซอย,อยังแบบนี้นะเบื้องทางนี้กะหัวซีอ,อิดซออิ๋วทางนี้ <laughs> เดี๋ยวน้องดีกะสีเจ๊ขนมก่อนเนาะเพราะว่าพักอนแล้วเมื่อกี้นี่เป็นเจ๊ตอนที่อันอ เองก็เก uh, okay. ี่ยวเข้าวเนาะไผ่หัวแกนขนมกับซิรุดจากปาก่นก็เลยให้กินตอนตานพักผ่อนดีกลัวสะดุหรือตบุโล่ฮะถงแตะหน่ารึก็ถุใบ้เหน่าตบโลดูปไม่เะไ้ว่าะปะก็ได้เออ

เขนมด้วยพี่น้องเดี๋ยวน้องดีเขาสิยหายเราหันนมาเมื่อให้ลูกเราองเนี่ยเนาะเพราะว่าลูกเราหันปน้องเพื่อนจะมีจะคนดูมาเชหน้าดี๋ยวรุ่งจักในหล่าหยอกดิจับต้ผ้าเออจุนยุนเตยจุนยุนเออเตยยุนชินะชินะดูมายนะดูมายจุนห่วยมุดุกง่ายยังบ่ายเออเอยเออเอเอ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 คเออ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 อเออเอออออเออเอออ

ไออันที่เรือแมนแปลว่าเวลาน้องดีเห็นเด็กน้อยตามทางอย่างน้อดีก็สีแจกงเอานม่พี่น้องเพราะว่าอันนี้หากซื้อเมื่อเสาร์ยูฮันวีย่ะใครกินกินแกมจ้าอุ้ยแต่เอ็มอ่ะกต่แต่เอ็ดร่งซุ่มต่ำไปนี่ เสบเศบฟีมือผู้สาวนะมันต้องเซบตัวอวเช็ค่เหอมาอีกนี่ผู้สาวมีแด้พูดงามงามผู้สาวนี่นะผู้สาวตังอะไรจุดซูมตังอะไรได้นี่กำลังกินซุมตำเนะพี่น้อง ส่วต่ำก็เป็นต่แซบต่แซบผู้สาวเฮ็ดเนาะต้องแซบนี่เดี๋ยวหุงเดี๋ยวหุงเดี่ยวหุงจ่อยตืมอันเดี่ยวหุงจ่อยตืมอันช่างเตยมันไปได้ไม่ไปชานไปอั

บุดน้ำมันทายนางบุดน้ำ